โซ่เพื่อนๆ มาเบิ่ง ตัวเม่นค่ะ Orthwanwaan อยู่สวนเรามีเม่นอีกต่างหาก ก็เลยได้เอาอาหารแมวไปเกลือจ้ะ เราก็ออกมากินอยู่เด้อจ้ะ ตัวใหญ่เติบเนาะ ว้าว ธรรมชาติมีเบิดซุแนวอยู่บ้านออดนะ มีดอกไม้ มีผัก มีเม่น วันก่อนก็เหลียว ตอนลื้อเฮ็ดสวนแปลงผัก โอ้ หนูตัวบักใหญ่เลย จ้าเพื่อนๆ ปกติเม่นเรา เราสิมีลูกเราสี่โตเด้ เห็นเราซุปีซุปีแต่ว่าลูกเราไปไสเบิดบุนี่ จ้า